สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ตื่นมา 6 โมงเช้าพี่น้อง อยู่ภูทับเบิกนะครับ ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นจะเอาบรรยากาศรอบๆบริเวณมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ อันนี้อยู่ยอดภูแล้วพี่น้องเนาะ อยู่ยอดภูเลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นะครับ นี่แสงฟืนแสงไฟตามรีสอร์ทตามบ้านพักต่างๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ลมเย็นว่อยว่อยมาจากทางภูเขานะครับ บรรยากาศเขาท่านี่พี่น้องนะครับ ถือเป็นการพักผ่อนรีแลกซ์สบายๆ คืนกำไรให้กับชีวิต หลังจากบุกมาดนแล้ว ให้พาพี่น้องเบิ่งทางนี้นะครับ นี่คือทางทิศตะวันออกนะครับ ขีดตะเวนเริ่มขึ้นแล้วนะครับ พี่น้องจะเห็นว่าเมฆเริ่มลอยอ่องลองแงงๆนะครับพี่น้อง ตรงนั้นนะครับขาวๆนั่นคือปุยเมฆนะครับพี่น้อง ปุยเมฆจริงๆมันจะเห็นทงนาเห็นในบ้านเห็นเมืองอยู่ แต่ว่าเมฆละอองเมฆละอองหมอกบังเบิดนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศสวยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องยามมื้อเช้านะครับ นะครับ ฟืนไฟตามรีสอร์ทต่างๆ เขาเจ้าเปิดไว้เนาะนะครับนะ อย่างเมื่อคืนนี่ขวัญใจชาวทุ่งไปกินข้าวอยู่นี่นะครับ ฟังเพลงบรรเลงสดๆ โอ้ สุดยอดเลย นักร้อง ว่าแม่นไข่มาริฮวาน่า <laughs> คัมภีร์ก็คือ พงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ก็คือ ลองไปลองมาก็คือแอดคาราบาว ได้หลายแบบเนาะ ดนตรีเพื่อชีวิตนิ่มๆ นั่งกินหมูกระทะไปฟังเพลงไปนะครับ เมื่อคืนนี่ เป็นการผ่อนคลายสบายๆ หลังจากบุกเวียกมาหลายปีลา หลายฟ้าหลายปี <laughs> บ่ได้มาจักเทื่อนะครับ บรรยากาศฝากพี่ฝากน้องนะครับ นี่เป็นบ้านพัก เป็นบ้านพักเป็นหลังเป็นหลังพี่น้อง คล้ายๆกับบ้านพักตากอากาศว่าเถอะนะครับ นี่เป็นหลัง ตอนนี้ขวัญใจชาวทุ่งอยู่เทิงดาดฟ้า ส่วนลูกชายกับลูกสะใภ้พักอยู่หลังนี้นะครับ พักอยู่หลังนี้ นี่จะเป็นหลังเป็นหลังสินะ เดี๋ยวพาพี่น้องรีวิวเบิ่งนะครับ ใครอยากมาเที่ยวมาเด้อพี่น้องเด้อ ภูทับเบิกนะครับนะ นะครับ ภูทับเบิก ลงจากดาดฟ้า เข้ามานี่ก็เป็นห้องพักที่ขวัญใจชาวทุ่งพักกับนางเอกเมื่อคืนนี่นะครับ นี่พี่น้องนะ นี่พักกับนางเอกเมื่อคืนนี่ อยู่นี่เนาะ ที่นอนยังบ่ทันเก็บอยู่นี่ เตียงไผเตียงมันเลยว่าเถาะ <laughs> อ่ะ เพื่อพี่น้อง วิวทิวทัศน์สวยเลยนะครับ แล้วพาพี่น้องลงไปย่างเบิ่งข้างล่างจะเข้า เป็นบริเวณหน้าระเบียง ตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ เป็นหน้าผาสูงชันนะครับ ฉะนั้นการไปการมาก็ต้องระมัดระวัง ถ้าตกไปนี่ก็คงจะพุ้นละฮอดดินพุ้นละมับเลย <laughs> ไป พี่น้อง บรรยากาศเป็นไงอ่ะฝากพี่ฝากน้องโอ้ฟืนไฟเขายังบ่ทันปิดอยู่นี่ยังสว่างไสวอยู่ แล้วพักขึ้นไปถึงจอมภูเบิ่งจักหน่อยมัน ขึ้นไปจอมภูเอาบรรยากาศ โอ้ยไม้กางเขนเป็นอัน ไฟเป็นไม้กางเขน เดี๋ยวฮอด สันภูจังเบิ่งอีกเทื่อนึง อ่ะ ขึ้นมาจุดสูงสุดของ ภูตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะนะฮะ คาดว่าน่าจะเป็นจุด สูงสุดของภูทับเบิก เอาเดินบริเวณนี้เป็นหม่องกางเต็นท์นะครับ เป็นหม่องกางเต็นท์ถ้าผู้ใดอยาก มีเต็นท์มีหยังมากอะสามารถมากางตรงนี้ได้ นะครับนี่ พี่น้องเห็นไม้กางเขนมั้ย ฮะ อันนี้สำหรับกระโจม ผู้บ่มักบ้านเป็นหลังก็ว่ากันอยู่กระโจมเลย คล้ายๆกับเต็นท์พี่น้อง โอ้เมื่อย โอ้ ปีนภูยามมื้อเช้า นะครับภายในก็คล้ายๆกับบ้านพักทุกอย่างมีห้องน้ำมี หยังเนาะนะครับ อันนี้เป็นพระธาตุ ไปกี่ดี นะ คาดว่าน่าจะเป็นจุดสูงสุดของ ภูทับเบิกเนาะ ครับปาดอยู่เทิงสวรรค์พี่น้อง จะในขี้เมฆขี้หมอกก็มาเลยนะ ทางนี้ไปครึ้มฟ้าครึ้มฝนมัน โอ้ลม ลมวีวีเลย ครับส่วนทางนี้ก็เป็นบ้านพักทั้งเบิดนะพี่น้อง บ้านพักทั้งเบิดเลย นะครับทิวเขาสลับซับซ้อนเนาะ นะครับสูง สูงปานนี้ก็ยังมีคนขึ้นมาอยู่อยู่ <laughs> ไม้กางเขน ยามคืนไฟหุงเลยไม้กางเขน นี่ก็ถังเก็บน้ำ สำหรับปล่อยใส่ตามบ้านพักต่างๆ แต่ว่าได้บรรยากาศก็ขึ้นมาตรงนั้นเนาะ อาศัยอยู่ตามภูพี่น้อง ทางนี้เป็นป่า ทางนี้ยังเป็นป่าเขียวอยู่ คงจะเป็นเขตอนุรักษ์ป่า ส่วนทางนี้บ่มีแล้ว มีแต่บ้านคนมีแต่บ้านพัก รีสอร์ทตากอากาศ พูดคนใจสะทุนอนอยู่หลังเขียวๆขึ้นมาขึ้น หลังเขียวๆข้างล่าง นะครับนี่ก็ดอกไม้ เป็นดอก NR เด้อพี่น้องนะครับดอก NR นะครับพี่น้องเบิ่งดอก NR นี่นะครับ นะ นี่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  นะ เป็นดอกนั่นนะครับพี่น้อง ต้นเอ็นอาร์เนี่ย ไม่ใช่เอ็นอาร์แบบนี้ เป็นเอ็นอาร์น้อย พญารากขาว สวยงามนะครับ ก็จะปลูกเป็นแถวเต็มอยู่ แต่ที่นี่มะยอมมะแยม สงสัยสิบ่ทันงาม สีชมพูแน่ สีม่วงแน่ ครับ งามไปอีกแบบ โอ้ย ทะเลหมอกพี่น้อง ทะเลหมอกตอนเช้าๆ อ่ะ คือมาใส่เดิ่นหม่องเขาเจ้ากางเต็นท์รับลมหนาว ถ้าเป็นฤดูหนาวก็จะหนาวกว่านี้ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 18-19 องศานะครับ อ่ะ รู้สึกว่าเย็นนะครับ อุณหภูมิประมาณนี้นะครับ นั่นจะมีทางลงด้วยพี่น้อง นี่ทางลง ลงไปหากระโจมนั่นละ แล้วก็ใจไต่ต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ ต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ กระโจมนี่ก็สามารถพักค้างคืนได้ งวดก่อนลูกชายกับลูกสะใภ้มาพากันมาพักในกระโจมนี่แหละเอาท่านนะครับ พักในกระโจมนี่ แต่มางวดนี้ว่าบ้านคนละหลังเลย ใส่บ้านพักคนละหลังเลย อ่ะนะครับ คลิปนี้คงจะสั้นๆเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาบรรยากาศภูทับเบิกมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ อ่ะ คลิปหน้ามีหยังดีๆจั่งพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เด้อ มื้อนี้ได้มาเที่ยวก็เลยเอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องนะครับ หยุดเรื่องดินเรื่องปุ๋ยไว้ ม่วนอย่างเดียวซะก่อนมื้อนี้นะครับ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ